นี้ก็ได้เป็นมันได้ ไม่เป็นไรเอาตัวนี้เป็น26ไปเลยเราเข้าใจกันคนอื่นไม่เข้าใจก็เรื่องแต่เราเข้าใจ <laughs> นะคะเพื่อไม่ให้ EP มันหายนะคะ พร้อมยังลูก เรื่องสุดท้ายละ 3 ทุ่ม ครูขอเวลา15 นาทีไม่นานอ่ะต่อไปเรามาพบกับกฎกคศที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรดังนี้นะเอาตัวนี้นะคะว่าด้วยอำนาจการลงโทษภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนปี61พ.ศ. 2561นะคะเอาเรามาดู ให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาหรือตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งที่เทียบเท่านะคะเป็นผู้บังคับบัญชา กรณีกระทำผิดไม่ร้ายแรง 1. ภาคทัณฑ์ 2. ตัดเงินเดือน ได้ครั้งหนึ่งในอัตราร้อยละ2หรือร้อยละ4ของเงินเดือน ผู้นั้นนะคะ โดยมีคำสั่งลงโทษจะเป็น1เดือน2เดือนหรือ3เดือนนะเพราะฉะนั้นผู้อำนวยการสถานศึกษามีสิทธิ์ลงโทษได้กี่สถาน2สถานภาคตัดได้ครั้งหนึ่งร้อยอัตราร้อยละ2หรือร้อยละ4เวลา ที่มีคำสั่งอาจจะเป็น1เดือน2เดือนหรือ3เดือนก็ได้ต่อไป3นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีเจ้าสังกัดปลัดกระทรวงเลขาอธิบดีหรือเทียบเท่าศึกษาธิการภาคหรือศึกษาธิการจังหวัดหรือผู้อำนวยการสำนักงานเขต นะที่เป็นผู้บังคับบัญชา สามารถลงโทษได้ดังนี้ 1. ภาคทัณฑ์ 2. ตัดเงินเดือนได้อัตราครั้งหนึ่งร้อยละ2หรือร้อยละ4เป็นเวลา1เดือน2เดือนหรือ3เดือนลดเงินเดือนได้ครั้งหนึ่งอัตราร้อยละ2หรือร้อยละ4นะ ต่อไปข้อที่4การสั่งลงโทษตัดเงินเดือนลดเงินเดือนนะ ถ้าจำนวนเงินเดือนที่จะตัดหรือลด มีเศษไม่ถึง10บาทปัดเป็น10ปัดเศษทิ้งไปต่อไปในระหว่างที่กกสยังมีการปัดอัตราเงินเดือนเงินอันนี้ผ่านไปแล้วนะคะจบแค่นี้ก็คือเราใช้ได้ในปัจจุบันก็คืออัตราขั้นต่ำขั้นสูงตามที่ได้บรรยายมาแล้วนะคะกรณีไม่ร้ายแรงมีกี่สถานผู้บริหาร2สถานแต่ผอ.เขตได้เท่าไหร่3ภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนจำไว้นะโทษหนักคืออันนี้ไม่ร้ายแรงก็จริงลดเงินเดือนเนี่ยถ้ามันมีเหตุลดหย่อนสามารถเป็นแค่ตัด แต่ถ้าตัดมีเหตุลดหย่อนเหลือภาคทัณฑ์จำไว้นะคะ โทษมีแค่5สถานเท่านั้นภาคตัดลดปลดไร่ต่อไป การลงโทษอีกอันหนึ่งนะคะกฎกคศ ว่าด้วยกรณีความผิดที่ปรากฏชัดแจ้งพ.ศ.
2549 คำว่าชัดแจ้งก็คือมันมี2กรณี กรณีที่1กระทำผิดไม่ร้ายแรงกรณีที่2กระทำผิดร้ายแรงกรณีที่1ที่ไม่แรงคืออะไรกระทำผิดอาญาจนต้องคำพิพากษาถึงที่สุด เห็นไหมผู้นั้นกระทำผิดและผู้บังคับบัญชาเห็นว่า มีข้อเท็จจริงนะคะ ได้ความประจักษ์ชัดแจ้ง อีกอันหนึ่งไม่ร้ายแรงแต่รับสารภาพเป็นหนังสือต่อผู้บังคับบัญชาให้ถ้อยคำรับสารภาพต่อผู้มีหน้าที่สืบสวนหรือคณะกรรมการสอบตามกฎหมายนี่บันทึกให้ถ้อยคำรับสารภาพอันนี้ไม่ร้ายแรงต่อไปร้ายแรง ร้ายแรงคืออะไรนี่ กระทำผิดอาญาได้รับโทษจำคุกหนักกว่าจำคุก คำพิพากษาเนี่ยถึงที่สุด นะเอาล่ะเว้นแต่ไอ้ละหุโทษกับประมาทไม่เป็นไรต่อไป2ละทิ้งหน้าที่ราชการในคราวเดียวเกินกว่า15วันผู้บังคับบัญชาสืบและนะคะสืบกรณีไม่มีมูลไม่มีข้อมูลเลยก็ต้องสืบเห็นว่ามันไม่มีเหตุผลนะ แล้วก็มีพฤติการที่แสดงว่าจงใจจะไม่ปฏิบัติอันนี้ร้ายแรงนะคะเอาละต่อไปกระทำผิดวินัย อย่างร้ายแรงรับสารภาพลูกไม่ต้องตั้งกรรมการเลยลงโทษได้ทันทีเลยนะคะเช่นกรณีอะไรบันทึกให้ข้อความมันเป็นความผิดวินัยร้ายแรงอยู่แล้วนะคะนี่คือความผิดที่ปรากฏชัดแจ้งไม่ต้องตั้งกรรมการสอบสืบละเห็นชัดแจ้งแล้วนะคะเอาต่อไปกฎกคศฉบับต่อไป กฎกคศฉบับต่อไปว่าด้วย การสั่งพักราชการและการให้ออกจากราชการไว้ก่อนปีพ.ศ. 2555 เขาบอกว่าข้อที่1การสั่งให้ข้าราชการครูพักราชการหรือออกจากราชการไว้ก่อนกรณีใดกรณีแรกรอฟังผลการสอบเห็นไหมกรณี หรือรอฟังผลนะให้ออกเนี่ยพักหรือให้ออกเนี่ยกรณีแรกก็คือรอฟังผลการสอบสวนพิจารณาอีกอันหนึ่งกรณีถูกพักใบอนุญาตเห็นไหมตามที่สภาครูกำหนด กรณีข้อที่2เขาบอกว่า เป็นผู้สั่งพักหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อนหมายความว่ามาตรา53ผู้ที่ถูกลงโทษทางวินัยร้ายแรงเห็นปะอันนี้ผู้บังคับบัญชานะคะต่อไปข้อที่3เมื่อข้าราชการครูบุคลากรผู้ใดถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดอย่างร้ายแรง ถูกตั้งกรรมการสอบถูกฟ้อง นะคะ หรือต้องหาว่ากระทำผิดอาญาเว้นแต่ประมาทกาลหุโทษก็สั่งให้ผู้นั้นพักราชการได้ต่อเมื่อมีเหตุดังต่อไปนี้ 1. ถูกตั้งกรรมการสอบว่าร้ายแรงถูกฟ้อง ผู้นั้นมีพฤติการแสดงว่าถ้าอยู่ในหน้าที่จะเป็นอุปสรรคต่อการสอบอีกอันหนึ่งผู้นั้นอยู่ระหว่างถูกควบคุมหรือต้องขังถูกจับในคดีอาญาคืออยู่ในคุกติดต่อกันเกิน เห็นไหม15 วันติดคุกไว้แล้วให้ออก ต่อไปผู้นั้นถูกตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงต่อมาคำพิพากษาถึงที่สุด ว่าผู้นั้น ผิดอาญา ข้อที่4สั่งพักแล้วก็พักตลอดเวลาที่สอบสวนนะคะพักเนี่ยต้องพักตลอดเวลานะคะ ต่อไปเมื่อข้าราชการผู้นั้น ผู้ใดถูกพักใบอนุญาต ภายใน30 วันจำไว้ว่าหน่วยงานที่มีคนเนี้ยอยู่ต้องแจ้งนะคะแจ้ง เป็นหนังสือ นะต่อผู้บังคับบัญชาหน่วยงานการศึกษา ว่าผู้นั้นไม่เหมาะนะถ้าเกิดเขาไม่มีใบเขาถูกพักดูซิว่ามีตำแหน่งที่เขาพอจะไปทำได้ไหมถ้าไม่ได้ต้องให้เขาออกนะก็แจ้งอกคสเขตแล้วก็สั่งพักนะคะ ให้พักตลอดเวลานะที่เราถูกพักใบอนุญาตเพราะฉะนั้นตามกฎหมายฉบับนี้อยู่แล้วนะคะ ข้าราชการครูผู้ใดถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดร้ายแรงถูกตั้งกรรมการสอบฟ้องนะคะ เว้นลหุโทษประมาทไม่เป็นไรนะคะให้สั่งพักทุกสำนวนทุกกรณี นี่คือการให้พักก็คือถ้าสั่งพักก็คือให้ออกไว้ก่อนแค่นั้นเองนะคะ จบ อันนี้ก็มีแค่นี้แหละถ้าถูกลงโทษนะคะ ต่อไปดูนี่ดิ ดูอันนี้เอาไม่เป็นไร โครงสร้าง อันนี้พูดแล้วนะกฎกคศว่าด้วยเรื่องอะไรการเลื่อน เงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรปี61พูดแล้ว ต่อไปเรื่องกฎกคศว่าด้วยเรื่องโรคพูดแล้ว2549มี5โรคเรื้อนวันช้างเสพติดพิษสุราเรื้อรังพูดแล้ว ต่อไปมีอะไรอีก กฎกคศว่าด้วยเรื่องการสอบพิจารณาอันนี้ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา มีอะไรอีกไหมภาคทันพูดแล้วจบ ประจำส่วนราชการ พูดอย่างเอาตัวนี้ตัวสุดท้ายนะคะมาพบกับกฎกคศ สั่งให้ข้าราชการครูและบุคลากร ประจำส่วนราชการหรือสำนักงานเขตเห็นไหมมันมีอยู่ตัวหนึ่ง ด้วยอะไรก็ตามเถอะนะคะแล้วอาศัยอำนาจนะคะแล้วกคศก็ได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีให้กำหนดเขาบอกข้อที่1ปลัดกระทรวงเลขาอธิบดีหรือมีเรียกชื่ออย่างนี้หรือผอ.เขต มีอำนาจสั่งให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำส่วนราชการหรือประจำสำนักงานเขตเป็นการชั่วคราว โดยให้พ้นจากตำแหน่งเดิม ในกรณีที่มีเหตุผลความจำเป็นเช่น เมื่อข้าราชการครูและบุคลากรถูกกล่าวหาเห็นไหมหรือมีกรณีที่สงสัยว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงเห็นไหมหรือถูกฟ้อง ให้มาอยู่ที่ไหนมาอยู่สำนักงานเขตเอาอีก เมื่อข้าราชการครูและบุคลากรกระทำหรือละเว้นการกระทำอันจนต้อง คำพิพากษา ผู้กระทำนั้นผิดอาญาก็มาอยู่สำนักงานเขตก่อนเพื่อรอคำพิพากษาถึงที่สุดต่อไปเมื่อข้าราชการครูและบุคลากรละทิ้งทอดทิ้งเห็นไหม หน้าที่ราชการให้ผู้บังคับบัญชาเขาตั้งกรรมการสืบสวนก่อนว่ามันมีเหตุผลหรือมีเหตุผลเอ้ามาอยู่ประจำส่วนราชการก่อน ข้าราชการครูผู้ใดกระทำผิดอย่างร้ายแรงและรับสารภาพ เป็นหนังสือต่อผู้บังคับบัญชา ก็ต้องตั้งกรรมการสืบใช่ไหมเอามาอยู่สำนักงานเขตก่อนข้าราชการครูและบุคลากรถูกตั้งกรรมการ ขึ้นมานะว่าจะทำผิดอะไรก็ตามเถอะนะคะเพื่อให้สะดวกในการสอบหรือสืบก็ให้มาอยู่ที่สำนักงานเขตกรณีอื่นมีความจำเป็นเพื่อประโยชน์แก่ทางราชการโดยได้รับอนุมัติจากกคศนะคะก็ให้กคศเนี่ยพิจารณารายละเอียดอย่างนี้คำชี้แจงเหตุผลนะประโยชน์นะคะสั่งให้มาประจำส่วนราชการหน้าที่ความรับผิดชอบมอบหมายต่างๆนะคะเอาพอเข้าใจนะแต่จำไว้ว่าเป็นการชั่วคราวจนกว่าจะอะไรมาดูด้วยอาศัยเหตุผลนะจะเป็นว่าในคราวเดียวหรืออะไรก็ตาม สามารถสั่งได้เป็นเวลาไม่เกิน6เดือน นับแต่วันที่สั่งให้ประจำ จะขยายอีกได้ไหมเขาบอกว่าขยายเวลาได้อีกไหมได้แต่ระยะเวลารวมกันแล้วต้องไม่เกิน1ปีจำไว้นะคะเอาล่ะ กรณีถ้ามี กรณีเนี่ยต้องตั้งกรรมการสอบเขานะคะก็ตามนั้นนะคะเหตุผลทำไมเหรอเขาก็บอกว่าจากพรบข้าราชการครูเนี่ยการปฏิบัติของผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะคะหรือมีอำนาจในการสั่งให้ครูมาประจำสำนักงานหรือหน่วยงานเป็นการชั่วคราวเพื่อให้พ้นจากตำแหน่งเดิมนะการพ้นจากตำแหน่งเดิมก็ยังได้รับเงินเดือนนะการแต่งตั้งเลื่อนเงินเดือนเหมือนเดิมนะคะแต่การดำเนินการทั้งวินัยการออกจากก็เป็นไปตามเกณฑ์ที่กคศกำหนดนะคะเงินเดือนยังได้รับแต่มันจะมีเกณฑ์ว่าถ้าไปประจำเนี่ยนะไม่เกินเมื่อกี้บอกแล้ว6เดือนขยายได้ไม่เกิน1ปีแต่เงินวิทยาฐานะเขาจะไม่ให้เขาให้แค่นี้ไงดูเงินเดือน เห็นปะกับเลื่อนเงินเดือนแค่นั้นเอง